เก่งมากลูก <laughs> กำลังตื่นเต้นเลยค่ะช่วงนี้สกาย เพราะว่าเพิ่งได้จักรยานคันใหม่มา พอตื่นเช้าเช้าแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาปั่นจักรยานกันทั้งวันเลย ซึ่งนุชเองนะคะก็จะปล่อยให้เขาออกมาเล่นนอกบ้านอย่างนี้ เพื่อเขาจะได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้รับแสงแดดยามเช้า อากาศดีดีและที่สำคัญนะคะสกายเองจะได้ฝึกสังเกตรอบๆเขาด้วยว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งนอกจากจะทำให้ร่างกายของสกายเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ภูมิต้านทานดีแล้วเนี่ยเขายังมีอารมณ์ที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็สมองปลอดโปร่งด้วย ซึ่งนุชเชื่อว่ามาตรฐานของเด็กยุคใหม่เนี่ยต้องมีพัฒนาการรอบด้านแบบนี้เลยค่ะ นุชเองเนี่ยได้ลองสังเกตการความเปลี่ยนแปลงของสกายนะคะ ถึงพัฒนาการของสกายในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าสกายมีพัฒนาการแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะมาก อย่างเช่น พัฒนาการด้านสติปัญญาของเขานี่นะคะ เขาก็จะรู้จักการสังเกตมากขึ้น แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็รู้จักถามเมื่อสงสัย เรื่องของพัฒนาการด้านร่างกายเนี่ยช่วงนี้ก็ดูแข็งแรงขึ้นนะคะ วิ่งได้เร็ว แล้วก็กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของสกายเองเนี่ยจะหยิบจับสิ่งของต่างๆได้ดีขึ้น และนุชเองก็ดูแลเรื่องโภชนาการที่เหมาะสมตามวัยของสกายด้วยนะคะ พยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา ส่วนเรื่องของอารมณ์เนี่ยช่วงนี้อารมณ์ดีดี <laughs> ร่าเริง ยิ่งเวลาที่ไปโรงเรียนนะคะ เขาจะเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็รู้จักมีน้ำใจ เข้าสังคมกับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ การที่เขามีพัฒนาการรอบด้านแบบนี้เนี่ยทำให้สกายมีแรงเล่นและก็เรียนรู้ได้ทั้งวันเลยค่ะนุชเองก็อยากจะเชิญชวนคุณแม่ยุคใหม่นะคะ ที่ต้องเลี้ยงและดูแลลูกเอง มาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับเด็กยุคนี้กัน ให้เขาได้มีพัฒนาการที่รอบด้าน เพื่อที่ลูกของเราจะได้เติบโตเป็นเด็กยุคใหม่ ที่แข็งแรง ฉลาด อารมณ์ดี และมีภูมิต้านทานที่ดีกันค่ะ